你好，你好，你好吗？早上好，早上好，你。
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาเสริมจุดเน้นสถานศึกษาภาษาจีนเพื่อการอ่านและการเขียน ครูผู้สอนคือนางสาวเทิดขวัญชิราภรณ์หรือเหล่าซือขวัญค่ะ ค่ะนักเรียนในเดือนนี้เราก็จะเรียนเรื่องชิงชีที่แปลว่าสัปดาห์นะคะ ซึ่งเหล่าซือจะแบ่งออกเป็นตอนที่1นะคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับคำศัพท์ก็คือสัปดาห์หนึ่งมี7วันนะคะ เดี๋ยวเหล่าซือจะอ่านคำศัพท์ให้นักเรียนฟัง2รอบนะคะ แล้วก็รอบที่3ให้นักเรียนอ่านตามเหล่าซืออีกรอบหนึ่งนะคะ คำศัพท์คำแรกนะคะชิงชีอี ชิงชีอี ครั้งสุดท้ายให้นักเรียนออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ ชิงชีอี วันจันทร์ ชิงชีเออร์ ชิงชีเออร์ ครั้งสุดท้ายให้นักเรียนออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ ชิงชีเออร์ วันอังคาร ชิงชีซาน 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 วันพุธ ชิงชีซื่อ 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 วันพฤหัสบดี ชิงชีอู่ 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 วันศุกร์ ชิงชีเลี่ยว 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 วันเสาร์ ต่อไปค่ะ ชิงชีเทียน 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 วันอาทิตย์ ค่ะ ต่อไปมาดูวิธีเขียนคำศัพท์แต่ละตัวนะคะ ตัวแรกก็คือชิงชี ชิงชีแปลว่าสัปดาห์นะคะ ชิงชีตัวนี้เราก็จะเริ่มเขียนจากฝั่งซ้ายขีดซ้ายก่อนไปขวานะคะ ตามหลักการเขียนที่เราสื่อเคยสอนให้นักเรียนเขียนเลยนะคะ ก็คืออันนี้ก็อยากให้นักเรียนหัดเขียนตามลำดับขีดที่เราซื้อให้ไปเลยนะคะ ตัวที่2ก็คือตัว e e แปลว่า1ก็จะมีขีดเดียว อันนี้ง่ายหน่อยนะคะ ก็จะเขียนจากซ้ายไปขวาเหมือนกันนะคะ ตัวที่3คือตัว er er แปลว่า2นะคะ เลข2 ตัว er นี้จะเริ่มเขียนจากขีดข้างบนแล้วก็ ขีดข้างล่างตามมาติดๆนะคะ ตัวที่ 4 ก็คือตัวซาน ซานแปลว่า3ตัวซานตัวนี้ก็จะเริ่มเขียนจากขีดข้างบนก่อน แล้วค่อยมาขีดที่2นะคะ แล้วค่อยมาขีดสุดท้ายนะคะ อันนี้ให้นักเรียนไปดูแล้วก็ไปหัดเขียนลงในสมุดภาษาจีนให้เราซื้อด้วยนะคะ ตัวต่อไปตัวซื่อ ซื่อแปลว่า4นะคะ เลข4ตัวซื่อตัวนี้นะก็จะเริ่มจากฝั่งซ้ายขีดซ้ายก่อนค่อยไปขวานะคะ แล้วก็เราจะเขียนขีดข้างในก่อนนะ พอเขียนขีดข้างในเสร็จแล้วเราค่อยปิดมันนะคะ ตัวต่อไปคือตัวอู่ อู่แปลว่า5นะคะ ตัวอู่ตัวนี้จะเริ่มจากขีดข้างบนก่อน แล้วก็ลงมาขีดซ้ายใช่ไหม แล้วค่อยไปขวานะคะ แล้วค่อยปิดมันนะคะ ตัวลิ่วตัวนี้ก็ง่ายนะคะ ลิ่วตัวนี้จะเริ่มจากขีดข้างบน คือขีดที่เป็นอันเล็กๆนี้แล้วก็มาขีดแนวขวางนะคะ แล้วค่อยไปขีดข้างล่างนะคะ 2ขีด ตัวต่อไปก็คือตัวเทียนและตัวรื่อ ตัวเทียนตัวนี้จะแปลว่าวันหรือท้องฟ้าก็ได้ ตัวรื่อตัวนี้นะคะจะแปลว่าพระอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์นะคะ ตัวเทียนก่อน ตัวเทียนจะเขียนจากขีดข้างบนก่อนนะคะ 2ขีด แล้วค่อยไปขีดซ้าย แล้วค่อยมาขวานะคะ ตัวรื่อจะเขียนจากซ้ายแล้วค่อยไปขวา แล้วก็เขียนขีดข้างในก่อนแล้วค่อยปิดมันนะคะ ค่ะ ต่อไปก็คือตอนที่2ของเรื่องซิงชีนะคะ สัปดาห์ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านคำศัพท์เหมือนเดิม2รอบ แล้วก็รอบที่3ให้นักเรียนอ่านตามเราซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ เฉียนเทียน เฉียนเทียน รอบสุดท้ายให้นักเรียนอ่านตามหนังสือนะคะ เฉียนเทียน วันก่อน คำที่สองค่ะ จั๋วเทียน จั๋วเทียน รอบสุดท้ายให้นักเรียนอ่านตามหนังสือนะคะ จั๋วเทียน เมื่อวาน คำที่สามค่ะ จินเทียน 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 วันนี้ คำที่สี่ค่ะ หมิงเทียน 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 วันพรุ่งนี้ คำที่ห้าค่ะ 后天后天后天วันมะรืน คำสุดท้ายนะคะ 每天每天每天ทุกวัน ค่ะ ต่อไปเรามาดูประโยคกันบ้างนะคะ ประโยคคำถามที่มักพบเจอบ่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ฟังนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยหัดอ่านตามเราซื้อด้วยนะคะ ค่ะ ประโยคแรกนะคะ 今天是星期几คำว่าจีแปลว่าวันอะไรนะคะ หรือแปลว่ากี่ก็ได้ค่ะ วันนี้คือวันอะไร อีกรอบนะคะนักเรียน 今天是星期几วันนี้คือวันอะไร ประโยคที่สองค่ะ 明天是星期几อีกรอบนะคะ 明天是星期几พรุ่งนี้คือวันอะไร ประโยคที่สามค่ะ 后天是星期几后天是星期几มะรืนนี้คือวันอะไร ประโยคต่อไปค่ะ前天是星期几前天是星期几วันก่อนคือวันอะไร ประโยคสุดท้ายนะคะ昨天是星期几昨天是星期几เมื่อวานคือวันอะไร ทีนี้มาดูประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำตอบก็ได้นะคะนักเรียน เมื่อกี้เป็นประโยคคำถามไปแล้วนะคะ อันนี้เราจะมาดูกันประโยคแรกนะคะ เหมือนเดิมเดี๋ยวเราซื้ออ่าน แล้วก็เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตามเราซื้อนะคะ ประโยคแรกนะคะ今天是星期一อีกรอบนะคะ今天是星期一วันนี้คือวันจันทร์ ประโยคที่สองค่ะ明天是星期二明天是星期二พรุ่งนี้คือวันอังคาร ประโยคที่ 3 ค่ะ 后天是星期三后天是星期三มะรืนนี้คือวันพุธ ประโยคต่อไปนะคะ前天是星期六前天是星期六วันก่อนคือวันเสาร์ ประโยคสุดท้ายนะคะ昨天是星期天昨天是星期天เมื่อวานคือวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวให้นักเรียนดูวิดีโอคำศัพท์นะคะ
今天是星期几？星期一，星期一。昨天是星期几？星期天。今天是星期一，星期一，星期一。昨天是星期天，星期天。星期天，星期一，星期二，星期三，星期四，星期五，星期六。
ค่ะตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นภาระงานของนักเรียนก็คือ เดือนนี้เราซื้อจะให้ใบงานแค่ชิ้นเดียวก็คือใบงานที่1นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยตัดคำศัพท์ในช่องสี่เหลี่ยมข้างบนที่เราซื้อกำหนดให้เนี่ยแหละ มาติดให้ถูกต้องในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างเห็นไหมคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อันนี้จะให้10คะแนนเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนที่รับชม รับฟังแล้วก็ฟังการสอนของเราซื้อนะคะ มีอะไรก็ไปทบทวนวิดีโอแล้วก็ทำงานทำชิ้นงาน แล้วก็ฝึกเขียนลำดับขีด ฝึกเขียนตัวจีนให้เราซื้อด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ